รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ เช้าวันพุธ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปุ๊กสมาพรชูกิจและทีมงาน Farm Channel มาแล้วค่ะ รายงานตัวยามสายเช่นเคยนะคะ กับเรื่องราวมากมายในแวดวงเกษตรที่จะทำให้การทำเกษตรเป็นเรื่องง่ายค่ะ วันนี้นะคะในช่วงแรกพาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจกันก่อน ติดตามได้ในช่วงของเกษตรรอบวันค่ะ
ปลูกผักได้แม้ในพื้นที่จำกัด ปัจจุบันกระแสการดูแลสุขภาพและการเลือกรับประทานอาหารที่ปลอดสารเคมีเป็นที่นิยมอย่างมาก แล้วเรามั่นใจได้แค่ไหนว่าอาหารจานนี้จะปลอดภัย ดังนั้นการหันมาปลูกผักไว้รับประทานเองในครัวเรือนจึงเป็นทางเลือกที่ดีอีกทางหนึ่ง ถึงแม้การใช้ชีวิตในเมืองที่มีพื้นที่จำกัดก็สามารถทำได้ไม่ยาก เพียงแค่มีบริเวณที่มีแสงแดดส่องถึงกับพื้นที่เพียงเล็กน้อยก็สามารถปลูกผักได้แล้ว โดยมีรูปแบบการปลูกสองแบบหลักๆ คือ ปลูกโดยใช้ดินที่อาจปลูกลงดินโดยตรง หรือปลูกในภาชนะเช่นกระถาง วัสดุเหลือใช้ต่างๆ รูปแบบของภาชนะที่ใช้จะต้องสมดุลกับความยาวของรากและลำต้นของผัก และจะต้องมีรูระบายน้ำเพื่อป้องกันรากเน่า และอีกวิธีก็คือ ปลูกโดยไม่ใช้ดิน ที่เรียกว่าไฮโดรโปนิก แต่อย่าลืมเติมออกซิเจนไปในตัวละลายด้วย ผักที่จะปลูกก็ให้ดูว่าสมาชิกในบ้านชอบรับประทานผักอะไรกัน หรืออะไรที่รับประทานกันบ่อยๆ สุดท้ายควรเก็บผักในช่วงเช้า เพื่อให้ได้ผักที่สด และหากยังไม่รับประทานก็ควรนำไปแช่ตู้เย็น อย่าวางโดนแดดเพราะจะทำให้ผักเหี่ยว ชีวิตในเมืองก็ปลูกผักที่สะอาดปลอดภัย ไร้สารเคมีไว้กินเองได้ ที่สำคัญยังช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าได้อีกด้วย ห้าสิบ ปีกรมส่งเสริมการเกษตร ปฏิบัติกับเกษตรกรดุจญาติมิตร
ใหม่ทีมเคน by เอ็ม อี เอ พร้อมบริการออกแบบติดตั้งระบบไฟฟ้า บำรุงรักษาระบบไฟฟ้า ติดตั้งโซลาร์เซลล์ ติดตั้งเครื่องชาร์จรถไฟฟ้า ถามมืออาชีพ ถามเคน by เอ็ม อี เอ
จากที่กระทรวงมหาดไทยได้ประกาศกำหนดจังหวัดที่จะทำการสำรวจรังวัดทำแผนที่เพื่อออกโฉนดที่ดิน โดยมีเป้าหมายสำคัญคือ ประชาชนอยู่ดีกินดี และมีความสุขลดความเหลื่อมล้ำของสังคม และสร้างโอกาสการเข้าถึงบริการของภาครัฐ ในการแก้ปัญหาการไร้ที่ดินทำกินของเกษตรกร ศูนย์เดินสำรวจออกโฉนดที่ดินจังหวัดเพชรบูรณ์ พิษณุโลก ชัยภูมิ ขอนแก่น เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่เร่งเดินหน้าสำรวจที่ดินในพื้นที่ที่ประกาศ
ในศูนย์เดินสำรวจของเรานะคะจะมีการจัดเจ้าหน้าที่นะคะชุดเดินสำรวจนะคะในพื้นที่ต่างๆซึ่งในหนึ่งสายสำรวจเนี่ยจะประกอบด้วยเจ้าหน้าที่จำนวนทั้งหมดสามท่านนะคะก็คือท่านที่หนึ่งก็คือเป็นช่างเดินสำรวจรังวัดนะคะท่านที่สองก็จะเป็นช่างยงยึดหลักเขตนะคะแล้วก็ท่านที่สามก็จะเป็นเจ้าหน้าที่สอบสวนสิทธิ์ก็ในขั้นตอนกระบวนการนะคะเริ่มแรกพอเราได้ทราบว่าพื้นที่ไหนเป็นพื้นที่ประกาศให้เดินสำรวจแล้วนะคะทีมงานสายสำรวจที่ได้รับมอบหมายก็จะเข้ามาประสานงานกับทางด้านอำเภอกับสำนักงานที่ดินในพื้นที่นะคะเพื่อที่จะขอสนับสนุนในการเตรียมข้อมูลในพื้นที่นะคะก็จะมีการไปรายงานตัวนะคะต่อท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านเจ้าพนักงานที่ดินนะคะพอเราเข้าพื้นที่ในอำเภอไหนเราก็จะต้องไปรายงานตัวต่อท่านในอำเภอนะคะ
สำหรับขั้นตอนการดำเนินการในพื้นที่ของท่านเจ้าของที่ดิน จะมีเพียง สาม ขั้นตอนง่ายๆ เสร็จภายใน หนึ่ง วัน
ในวันที่ทำการรังวัดเจ้าของที่ดินและเจ้าของที่ดินข้างเคียงจะต้องร่วมกันชี้แนวเขตนะคะพอตกลงกันได้ว่าแนวเขตของท่านอยู่ตรงไหนก็จะทำการปักหลักเขตนะคะแล้วก็วัดรอบแปลงนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเข้ามาดำเนินการต่อก็คือช่างยงยึดก็จะเข้ามาทำการส่องกล้องนะคะในบริเวณหลักเขตที่ปักไว้นะคะเพื่อที่จะให้ได้ทำการขึ้นรูปแผนที่แล้วก็จะมีการรับสัญญาณดาวเทียมก็จะมีเจ้าหน้าที่อีกท่านหนึ่งที่เข้ามาพบกับท่านนะคะก็จะเป็นเจ้าหน้าที่สอบสวนสิทธิ์จะมีหน้าที่ในการดูแลเรื่องเกี่ยวกับเอกสารที่จะต้องประกอบในเรื่องของการออกโฉนดที่ดินนะคะแล้วก็จะต้องมีการลงชื่อนะคะในใบไต่สวนนะคะแล้วก็จะต้องให้ข้างเคียงรับรองแนวเขตที่ดินนะคะ
หลังจากนี้จะมีการต่อเลขหน้าสำรวจ เลขโฉนดที่ดิน และประกาศแจกโฉนดที่ดิน เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้เข้ามาคัดค้าน หากไม่มีผู้ค้านภายใน สามสิบ วัน ก็จะดำเนินการพิจารณาออกโฉนดที่ดินให้กับเจ้าของที่ดิน
นอกจากการออกโฉนดที่ดินแล้วนะคะมันยังมีอีกภารกิจหนึ่งเรื่องของการสอบเขตตามมาตราหกสิบเก้านะคะสอบเพื่อยกมาตรฐานรูปแปลงของแผนที่นะคะ ก็อย่างเช่นในพื้นที่อำเภอชาติการเนี่ยวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ส สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ปีที่แล้วเวลา สามนาฬิกาเนี่ยได้เกิดเหตุอุทกภัยดินโคลนถล่มนะคะ ซึ่งในส่วนนี้มีทั้งส่วนที่เป็นโฉนดแล้วนะคะ แล้วก็ยังที่ไม่ได้เป็นโฉนดนะคะ ก็ไม่สามารถเข้ามาทำประโยชน์ในที่ดินของตัวเองได้นะคะ เป็นภารกิจที่จะต้องให้ศูนย์เดินสำรวจเนี่ยของเราเข้ามาแก้ปัญหาตรงนี้นะคะ
เมื่อก่อนที่ของผมเป็นนสสามนะครับ จะทำทางด้านการเกษตรก็ลำบาก ตอนนี้มาออกโฉนดก็รู้สึกว่าดีใจนะครับ เพราะว่าจะทำอะไรทางด้านการเกษตรก็จะง่าย ซึ่งกรมที่ดินก็มาวัดให้ ตอนนี้รู้สึกว่าดีใจมากครับ เพราะว่ากรมที่ดินก็มาวัดเป็นกันเอง
ทั้งนี้การเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินจะมีค่าใช้จ่ายเพียงค่าธรรมเนียมออกโฉนดที่ดินและค่าหลักเขตเท่านั้น
ก็คือค่าธรรมเนียมออกโฉนดที่ดินจำนวน ห้าสิบ บาทนะคะ ในที่ดินไม่เกิน ยี่สิบ ไร่นะคะ ส่วนที่เกิน ยี่สิบ ไร่เนี่ยเราจะคิดไร่ละ สอง บาท เศษของไร่จะคิดเป็น หนึ่ง ไร่นะคะ แล้วก็จะมีค่าเหมาจ่ายหลักเขตจำนวน หกสิบ บาทนะคะ หมายความว่าท่านจะใช้กี่หลักท่านก็จ่ายแค่ หกสิบ บาทนะคะ
อัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจไปแล้วค่ะ ส่วนในช่วงหน้าวิถีเกษตร วันนี้ทีมงานจะมีเรื่องอะไรน่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมบ้างนั้น ห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาชมด้วยกันค่ะ